I can't seem to look away.
สวัสดีครับ มาปะกันในช่องครัวตัวกลมชาแนลนะครับ นี่วันนี้แอ่วเหนือตามเคย เมนูเด็ด วันนี้ใผมีวัตถุดิบตามผม ไปเซาะหามา เดี๋ยวผมจะ ก่อนตี้ว่าเฮาจะบอกวัตถุดิบเนาะ อันนี้เลยตี้สำคัญเลย ฝากกดติดตาม กดติดตาม กดแชร์ หรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องครัวตัวกลมชาแนล และเพจ Facebook ครัวตัวกลมชาแนล แล้วก็ช่องทาง TikTok ครัวตัวกลมชาแนลนะครับ ฝากกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับ มา ผมจะบอกละวัตถุดิบวันนี้มีอะหยังพ่อง เฮาจะปามาทำแกงอ่อมสูตรเหนือเลยครับ แกงอ่อมเหนือมันจะมีแค่จิ๊น แค่หมู แล้วก็เครื่องในนี่ ประมาณนี้ ผมหาวัตถุดิบได้ประมาณนี้ อันนี้ป๋าฮ้า ป๋าฮ้าเป็นตั๋ว อันนี้เอาง่ายๆ ก่อน เอาระดับแรก ป๋าฮ้า อันนี้เฮาจะทำเครื่องแกงมัน ปลาร้า นี่ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะใหญ่ๆ เลย นี่ แล้วก็ตะไคร้ซอย ขมิ้นนิดหน่อย นี่ หอมแดง หอมแดงห้าหัว กระเทียม พริกแห้ง นี่ อันนี้คือเครื่องตำนะครับ แล้วก็อันนี้คือเครื่องต้ม เครื่องต้มจะมีใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า อันนี้เฮาเอาไปต้ม ผมตั้งหม้อไว้ละ แก๊สหมดแหมแล้วคลิปนี้ ผมก็ตึกตึกแต๊ะ แล้วก็อันนี้วัตถุดิบเลย หมูติดมัน บ่มีหนังนะครับ หมูติดมัน เครื่องในก็เป็นเครื่องในต้ม ไปเซาะหาซื้อกาด กาดบ่มีครับ มีประมาณนี้ มันจะมีปอด มีไส้อ่อน ไส้อ่อน ไส้แก่ แล้วก็มะแก้ว ตับบ่มี มีแต่อี้ เฮาแกงอ่อมแต่อี้ เดี๋ยวอันดับแรกเลย เฮาใส่เครื่องก่อน แล้วเฮาจะหั่นหมูต้ม ต้องใจ๊หม้อข้าว นี่ ใส่ข่าตะไคร้ก่อน นี่ หม้อหุงข้าว มันกะกำลังฮ้อนนะครับ ผมปิดไว้สัก เปิดไว้สักกำละ นี่ ข่า อันดับแรกเลย ข่าใส่ไป ใบมะกรูดเดี๋ยวค่อยใส่ ใกล้ๆ สุกค่อยๆ ใส่ ต้นหอมผักชีเหมือนกัน เดี๋ยวเฮาซอย อันตี้สำคัญนะครับ คือต้องมีจีลาวนะ แต่จีลาวผมหาบ่ได้ อันนี้ใส่ไปก่อน แล้วก็ปิดฝาให้น้ำมันเดือด นี่เอามาหั่นหมู หั่นหมู หั่นเครื่องในนะ ใผมักตี๋นน้อยก็ใส่ ตี๋นน้อยตี๋นใหญ่ นะ เหมาะอี้เลย นี่ แล้วแต่ความชอบ อ่อมหมู อ่อมเนื้อ อ่อมไก่ มอกปอดีคำครับ นี่หมู หมูใส่นักหน่อย เป็นอ่อมหมู อ่อมหมูเครื่องใน อ่อมแบบน้ำใสนะครับ ต้มให้มันเปื่อยๆนะครับ ลำ มากำนี้เอาหมูใส่หม้อ ใส่หม้อก่อนแล้ว เดี๋ยวผม นี่เอาหมูใส่หม้อก่อน ใส่ทั้งหมดเลยครับ ตี้เฮาหั่น เพราะเครื่องในมันต้มแล้ว เฮาใส่ทีหลังได้ เครื่องในก็แล้วแต่มัก นี่ หั่นตี้มักใด นี่เลยครับ อ่อมเครื่องในรวม วัตถุดิบมันค่อนข้างจะหายากเนาะ แล้วก็พอฮ้องเวลาผมไปซื้อวัตถุดิบมันค่อยเขียมไปหน่อยแค่เนี้ย เน้นปอดเลยครับ สแลบสแลบหน่อย นี่เอาใส่หม้อไปอย่างเดียว นี่เอาใส่หม้อไปเลยครับ แล้วอ่อมทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง แต่ช่วงตี้รอเฮากะตำน้ำพริก นี่ไส้มัน ตึงไส้อ่อนไส้แก่ครับ ตับมีน้อย ได้มาน้อยนึ่ง นี่ หมด ยังใส่หมดเลยครับ หมดละ กำนี้เฮาตำพริกแกง เฮาอ่อมทิ้งไว้เลย นี่ ปิดไว้ แล้วเฮาตำพริกแกง พริกแกงเฮาก็ นี่ ตังหน้าเลยครับ เตรียมครก ห้าหง เดี๋ยวผมจะไอ้เนี่ย ใส่นี่ก่อนเลย ตะไคร้ ตะไคร้กับขมิ้นใส่ไป พริกแห้ง เพราะมันจะยากหน่อย พริกแห้งประมาณ 30 เม็ดนะครับ แบ่งใส่เอานะครับ บางทีเฮาบ่ฮู้ เฮากะบ่ฮู้ว่าพริกมันเผ็ดบ่เผ็ด เดี๋ยวเฮากระเทียมใส่ทีหลัง เกลือใส่ไปครับ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ ใส่ไป ได้นะครับ นี่ผมตำก็ประมาณนี้ไฟมันเหมือนไม่ค่อยชัดนะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ทีนี้ก็ ไอ้ นี่เลยหอมแดง ใส่ไปแล้วก็กระเทียมใส่หมดเลยครับที่เราเตรียมไว้ โขลกให้พอแตกก่อนแล้วเราค่อยใส่ปลาร้า เดี๋ยวมันจะกระเด็น อันนี้คือเครื่องพริกแกงอ่อมนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ทำตำเขาเรียกว่าแหลกแหลกแหลกแล้วทีนี้ก็กะปิกับปลาร้าที่เราเตรียมใส่ไปเลย นี่กะปิ ใส่ไปหมดเลยครับแล้วก็ปลาร้าเราเอาเนื้อมันครับเนื้อไปตำน้ำเอาไว้ใส่แกงเอา นี่ปลาร้าใส่หมดเลย นี่น้ำมันเราไปใส่ในหม้อเลย เทใส่ในหม้อเลยครับ นี่ก็ตำเบาๆนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น นี่คือปลาร้าเป็นตัวปลาร้า ยี่ห้อเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วแต่คนชอบอะชอบอร่อยแบบไหนก็ใส่แบบนั้น แต่นี่ของผม ทางเขาเรียกว่าเขาสั่งเนาะสั่งจากเพชรบูรณ์มา ได้เลย นี่ ตำให้มันแหลกนี่เลยครับนี่ แหลกแหลกแต่ภาษาไทย พูดไทยบ้างเหนือบ้างเนาะปนกันไปเผื่อบางคนไม่ฟังไม่เข้าใจ แล้วก็ทีนี้เราจะมาตั้งกระทะก่อนเราต้องเอาน้ำพริกไปผัดนะครับเราตบกระเทียมมัน ตบกระเทียมเพื่อฆ่าน้ำมัน พอ2 ลีพอ นี่ เพื่อฆ่าน้ำมัน ฆ่าน้ำมันคือทำให้มันหอม
มา มา ขยับมาไหน
นี่ตั้งน้ำมันไว้ แก๊สเราจะหมด เราก็ต้องต้มหม้อ
ใส่น้ำ ใส่เลย
นี่ใส่กระเทียมไปฆ่าน้ำมันครับฆ่าน้ำมันเอาพัดเอาความหอมมัน นี่ระหว่างนั้นเราก็ เอาน้ำเติม เนี่ยเติมน้ำพริกเพื่อเอาไปผัดนะครับ เนี่ยพอให้มันคลุกคลิกครับเนี่ย นี่แหละแกงอ่อม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผมกำลังทำคลิปอยู่เลยครับคุณน้ำโค้กผมนึกว่าไม่มีคนมาแล้วนะเนี่ย นี่ทีนี้เราก็ กระทะมันร้อนเราผัดเอาน้ำพริกที่เราตำผัดเลย ผัดให้มันหอมนะครับผัดให้มันหอม ผัดให้มันหอม แล้วก็มันจะเหลือในครกไม่ต้องทิ้งนะครับ น้ำล้างครกนี่แหละ ลำอยู่ที่น้ำล้างครกเนี่ยครับ อย่าลืมทุกท่านฝากกดติดตามด้วยนะครับในช่องครัวตัวกลมชาแนลนี่น้ำล้างครกเนี่ยสำคัญครับ เทเลยอย่าล้ำ หอมเลยครับ แม่ผัดให้มันเดือดให้มันหอม นี่ผมจะมาหั่นต้นหอมกับผักชีทิ้งไว้เอาไว้โรยหน้าแกงอ่อมนี่ กว่าจะตำพริกเซต แกงอ่อมเขาก็ตุ๋นได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับได้ 50% ละเอามันเปื่อยๆหน่อยครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตำไว้ เนี่ยมันเริ่มเดือดเริ่มเดือดแล้ว หอมแล้วครับ อันนี้คือว่าเขาใส่ไม่ต้องมดนะครับกะเอาเจ้าเผ็ดเค็มประมาณไหนเขาแบ่งเพราะว่าเขาปรุงรสไว้ใน เขาในพริกแกงเขาละ มันจะหอมขนาดนะครับหอมปลาห้าหอมกะปิ มาทุกคนทีนี้ ผมได้ตั้งนี่ มันเดือดระยะหนึ่งละประมาณตอนนี้ก็ประมาณ40 นาที เดี๋ยวจะเอาให้เปื่อยๆหน่อยพริกแกงที่เราผัดเราตักใส่นะกะเอาครับใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน บางคนชอบเผ็ดชอบเค็ม นี่แหละใส่ไป แล้วก็สีมันก็จะเปลี่ยน เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยชิม แล้วทีนี้ระหว่างทีนี้เราใส่ใบมะกรูดไปเลย เพิ่มความหอมไปเลย ใบมะกรูดฉีกหน่อยใส่ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่รสดีเข้าไปนะเพิ่มความอูมามิ ไทยพ่องเหนือพ่องนะครับ ผสมผสานกันไปนี่เพิ่มความหอม
ใส่เลย
แล้วทีนี้
ใส่หน่อยหนึ่ง
รสดีเดี๋ยวเราก็มา ดูว่าอ่อมประมาณไหนประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วนะครับ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะช้อนผมมันน้อยครับ นี่สีสันน่ากินนะครับนี่ สีส้มๆแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้เอาให้มันครบชั่วโมงเลยครับ มันจะเปื่อยพอดีประมาณ1 ชั่วโมง นี่ระวังนี่กับปิดฝาไว้แล้วก็มาป้ากันของกำ นี่
เอาถ่ายให้ก่อนเลย
แกงอ่อมเฮานี่เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยแล้วลองไปกินบนโต๊ะอันนี้คือว่า1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงแล้ว นี่ดูสีสัน เขาตักใส่ถ้วยแล้วลองไปจิ้มกับบนโต๊ะเลยครับ ไปเดี๋ยวไปป้ากันบนโต๊ะ นี่แกงอ่อมสูตรเหนือของแท้และดั้งเดิม ลองไปทำดูครับ มันง่ายนะแต่มันตำพริกแกงนะเครื่องแกงมันจะแปลกกว่าอย่างอื่นก็คือว่ามันมีปลาห้าเป็นตัว หอมเลยครับยังหอมเลย เสียดายเครื่องในมันได้บอกครบ เครื่องในก็หมูมีไส้ แต่ถ้าว่าเป็นซดอ่ะมันจะต้มเหมือนหน่อยแต่อันนี้คือว่าแถวเนี้ยมันหายากครับจะมาจิ้มก่อน จิ้มดูรสชาติว่าฝีมือแกงอ่อมเป็นอย่างไรนี่ เพื่อนๆจะได้เอาไปลองทำผู้ชมทุกท่านจะได้เอาไปลองทำดู อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดหัวใจกดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมตัวนะครับนี่ ผมว่าหน้าหัวแน่พอควันขึ้นมุ้งมุ้ง เอาปอดก่อนแต่ปอดมันอมนะอมความร้อน หอม หอมเครื่องแกง เป่ามือหน่อยมันฮ้อนครับ ฮ้อนจ้ะ <coughs> โอ้โห อ้าว จับเบ๊ะ ล้ำขนาดเลยครับ สมใจอยาก อยากทำลงคลิปตวยอยากกินตวยโอ้วันนี้เหมาะ คือขนาดอะ จับ วิธีทำตามคลิปแล้วครับแต่เน้นพริกแกงนะครับพริกแกงเวลาตำ ให้มันแหลกเลยแล้วต้องมีปลาห้าเป็นตัวมันจะนัวข้น ข้นเหมาะเลยครับ อย่าลืมนะถ้าใครหาชีลาวได้ผักชีใบเลื่อยหรือชีลาวหามาเลยครับ มันจะหอมมันจะหอมแต่ผมหามาได้ อ่อมเหนือแต๊ๆเลยครับ เหมาะ แกงของฮ้อน เหมาะ หิมน้ำหิมน้ำ อ๋อชื่นใจโล่ง นี่สูตรเหนือแต๊ๆเลยนะครับผมมีผัก เหมาะ ต้องแบ่งมาครับต้องแบ่งมากิน หม้อมันใหญ่ ถ้าตุ๋นหม้อของข้าวมันจะจ้าหน่อย แต่มันเปื่อยเปื่อยครับ มาเจ้าวิธีทำ แกงอ่อม เครื่องในหมู เนี่ยรวมเลยวันนี้ ก็วิธีทำตามคลิปเลยครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยลองเอาไปทำแล้วก็ติชมมาว่ารสชาติเป็นอย่างไร ไอ้ทำลำกออย่ามาเปรียบเทียบกัน แต่ผมไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยครับใจตี้เลย อย่างไรก็ฝากกดติดตามในช่องครัวตัวกลมชาแนลเพจ Facebook ครัวตัวกลมชาแนลและช่อง TikTok ครัวตัวกลมชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ